สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะนี่ค่ะแม่ค้าก็อยู่ป่าอยู่ดงที่เก่าขามาหานี่ค่ะผลไม้ป่าหรือเรียก บักผีผวนหรือว่าเรียกว่าลูกนมวัวนะคะ เป็นผลไม้ป่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะคะ ผลสีส้มจะออกเปรี้ยวนะคะ กินกับพริกเกลือ ผลสีเขียวจะออกติดฝาดนิดนึงนะคะ เอาไปตำส้มหรือว่ากินสดๆก็ได้ค่ะ นี่ กำลังหาให้ลูกค้าเนาะค่ะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งถึงสอง กิโลค่าจะส่ง หกสิบ บาทค่ะ จะส่งได้ทั่วไทยทุกจังหวัดเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะพามาเอากันนะจ๊ะเนาะ ต่อไฟสำหรับน้อยๆสำหรับพวงค่ะพี่น้อง แล้วก็จะสอยเอานะคะ ต้นนี้จะไม่สูงประมาณเท่าไหร่เพราะว่าจะมีต้นสูงกว่านี้อีกนะคะ นี่ก็มีเครือเครืออยู่นิดนึงเนาะพี่น้อง ใครสนใจก็สั่งมาได้เลยนะคะออเดอร์ถึงเที่ยงนะคะ เพราะว่าแม่ค้าออกจากป่าเที่ยงนะจ๊ะ จะส่งของวันต่อวันเลยจ้า เก็บสดๆหาวันต่อวันเลยนะจ๊ะ จะส่งแบบลูกเขียวแกมเหลืองแกมส้มไปนะคะ เอาหยาบทีเดียวพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละพวงนี่ ต้องสายตาดีๆ ไหนพวงมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมองไม่เห็นเลย กินกับพริกเกลือแบบอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าสายชอบกินของเปรี้ยวๆนะคะ เป็นผลไม้ป่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเลย ใครไม่เคยกินก็สั่งได้เด้อ จะส่งให้ทั่วไทยทุกจังหวัดเลยจ้า ต้นละพวงนอกจาก ถอยมาแล้ว ก็จะประมาณนี้จ้า จะส่งแบบลูกส้มประมาณนี้ค่ะ ส้มแกมเขียวแกมเหลืองนิดนึงนะคะ โอเคค่ะแม่ค้าก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวหาผลไม้ต่อให้ลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันออเดอร์เขานะคะ ขอบคุณค่ะ